จริงๆ หลายเจ้าที่เป็นแบบระดับโลกเขาติดต่อมา collab กับเราเองนะเขาจะมีดิสนีย์ก็คือมาเวลก็เพิ่ง collab ไปก็ได้รับผลตอบรับที่ดี ก่อนหน้านั้นก็มีค่ายญี่ปุ่นเป็น One Piece ตัวการ์ตูนที่อันดับหนึ่งของโลกได้รับผลตอบรับที่ดีเหมือนกัน แล้วก็ล่าสุดก็คือฮาโลวีนที่ผ่านมาเราก็อยากหาความเป็นไทยเข้ามา collab ด้วย The Ghost Radio ตอนนั้นแบบได้รับความนิยมสูงอ่ะก็ทำแบบคอลเลกชันที่ฮาโลวีนโดยนำ4เรื่องเล่าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนี่ยมาดีไซน์ออกแบบเป็นลายเสื้อมาให้สะสมกันทำเป็นแบบรูปแบบ Limited Edition ในช่วงปี 2022 ที่ผ่านมาที่แจ็คสันมาเปิดคอนเสิร์ตครั้งแรกในเมืองไทย เราก็ทำไงดีจะคืนกำไรให้ลูกค้า คืนกำไรให้ตัวแทนจำหน่ายเรา ก็เลยร่วมงานกับทางแจ็คสันหวังจัด fan meet ขึ้นมา ที่ภูมิใจมากที่สุดเพราะว่าแบบเราเห็นลูกค้าเราฟินมันเป็นมูลค่าที่ประเมินไม่ได้อะลูกค้าเราฟินจัดเลย ผมชื่อเต๊ะวรศักดิ์นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ 7 Street ธีมของเราคือ 7 Street แบรนด์สัญชาติไทยแรงบันดาลใจอย่างนิวยอร์กเราก็จะมีแบบมีธงแล้วว่าสไตล์มันก็ต้องออกไปในทางแบบแฟชั่นเนี่ยนิวยอร์กน่าจะ 12 ปีแล้ว ตัวผมเองอ่ะเป็นคนชอบเสื้อผ้าตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ที่รู้ตัวเองเลยอ่ะตอนอยู่นิวยอร์กเห็นแล้วมันอยากทำอ่ะค่อยๆเริ่มทำโดยเริ่มจากเสื้อยืดก่อน ลงทุนอย่างนี้เลยนะ ผมไม่มีเงินเก็บเลยผมเริ่มจากผมกู้บัตรเครดิตหมดทุกอย่าง คือผมมีเงินเดือนเดือนนั้นออกมาหลักหมื่น ที่เหลือผมใช้บัตรเครดิตเอาเงินสดออกมาหมดเลย เจอพนักงานทุจริตเนี่ย 2-3 ที ครั้งหนึ่งยอดหลักแสนนะ ก็กระทบเยอะเหมือนกัน สาขาแรกที่ผมตั้งเนี่ยก็คือแพลทินัมห้องที่ผมเลือกอ่ะมันเป็นห้องที่แบบเหลืออยู่ห้องเดียวอ่ะทำเลแย่ที่สุดแล้วแหละไม่งั้นมันคงไม่ว่าง เพราะยุคนั้นใครๆก็อยากได้เอาเราไปเอาทำเลที่ไม่ดีเนี่ยเราคิดยังไงฮะผมคิดง่ายๆเลยอย่างเดียวเลย คือถ้าร้านข้างๆอยู่ได้อะแล้วเราคิดว่าเราดีกว่าเราอยู่ได้แน่นอน ตอนที่เริ่มหมอรู้สึกจะประมาณ1,000 กว่าตัว ผมเริ่มต้นด้วยผมทำเสื้อมี2สีอ่ะคือขาวกับดำคือมั่นใจตัวเองมากว่าดีไซน์ฉันกินสีไม่ต้องเยอะร้านเรียบๆโล่งๆเพิ่งเรียนรู้ตอนอยู่ไปนานๆว่าเฮ้ยแพลทินัมมันห้างขายส่ง ทีนี้หลังจากหน้าร้านไม่มีคนเนี่ยก็ไปโด่งดังในโซเชียลมีเดียแทนเป็นยุคที่โซเชียลมีเดียกำลังมา หัวใจสำคัญผมคิดอย่างนี้มันมี 3 ข้อนะที่เป็นจุดแข็งของ 7 Street ข้อแรกคือเรามีดีไซน์ที่มันแบบทันสมัยอัปเดตอยู่ตลอดเวลาอิงกับแฟชั่นของโลก ข้อ 2 ก็คือเรามีคุณภาพสินค้าที่มันแบบคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป ส่วนข้อ 3 ก็คือราคามันเริ่มต้นเอื้อมถึงได้อะเสื้อยืดเราเริ่มตั้งแต่ 250 ถึง 1,000 กว่าบาท ซึ่งแต่ละช่วงราคามันมีความคุ้มค่าของมันอยู่ ปีหนึ่งประมาณ 300 กว่าล้าน SKU ผมเป็นพันแบบที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้ไอ้3ข้อนี้คือหัวใจหลักของเรา แล้วพอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยเราจะได้ลูกค้าประจำมาเยอะขึ้น ลูกค้าของเราเป็นแบบ loyal customer นะ 80% คือลูกค้าเก่ากลับมาซื้อใหม่หมดเลย มันก็เลยทำให้เราอ่ะอยู่ได้ เราเป็นแบรนด์ที่ราคาไม่แพงก็จริง แต่ว่าคุณภาพเราอ่ะเราได้รับใบรับรองใบ cert จาก Cotton USA ใช้ฝ้ายคุณภาพระดับโลกใส่ใจสิ่งแวดล้อม ตัวแทนจำหน่ายเรามีทั่วประเทศเนี่ยประมาณ 300 กว่าเจ้า ในห้างเราก็แตกเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเป็น 7 Street Original เพิ่มขึ้นตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป การดีไซน์เนาะผมเป็นคนเสพแบรนด์เสพแฟชั่นอยู่แล้ว เราจะรู้ว่าแต่ละช่วงเนี่ยโลกแฟชั่นของดีไซเนอร์ระดับโลกเนี่ยเขาจะแบบใช้โทนสีอะไรพัฒนาไปทางไหนดีไซน์ออกมาเป็นยังไง แล้วก็มาปรับให้มันเข้ากับคนไทยมากขึ้น ให้ถูกจริตกับคนไทยมากขึ้น แต่ว่าก็ยังมีความทันสมัยอะอิงกับแฟชั่นระดับโลกอยู่ด้วย ในช่วงหนึ่งอะที่ดังมากๆอะของก๊อปอะมีอยู่ 3 ยี่ห้อที่คนก๊อปนะแล้วก็ 7 Street เจอเงี้ยเต็มแถวประตูน้ำอะผมก็ไม่รู้จะทำยังไง คือเรื่องนี้นะสำหรับผู้ประกอบการทำเสื้อผ้าเนี่ยจะรู้ดีว่ามันจัดการยากถ้าดังอะเจอแน่นอน สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่และอยากทำธุรกิจนะผมว่าอุปสรรคอย่างเดียวเลย คือการเริ่มลงมือทำถ้าเผื่อเราเตรียมความพร้อมทุกอย่างอะปัจจุบันบริษัทมหาชนเลยก็ได้เขายังไม่พร้อมเลยเขายังต้องปรับเปลี่ยนนู่นนี่ตลอดเวลาแล้วถ้าเราอะมัวแต่คิดว่าต้องพร้อมทางด้านนู้นด้านนี้ก่อนอะแล้วค่อยลงมือทำอะมันไม่เกิดขึ้นสักทีเมื่อไรก็ตามถ้าเราเริ่มลงมือแล้วอะมันหยุดไม่ได้มันจะแบบใช้สถานการณ์บังคับตัวเราเลยว่าแบบเฮ้ยมึงต้องทำต่อแล้วอะต้อง concentrate แล้วอะมันจะทำให้เราอะเริ่มตื่นเช้าขึ้นเริ่มขยันมากขึ้น เริ่มวางแผนชีวิตมากขึ้นแล้วก็เริ่มเรียนรู้สิ่งที่เราไม่รู้มากขึ้นหลังจากที่เราลงมือทำไปแล้วแต่ถ้าเราไม่ลงมือทำสักทีอ่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้น ผมขอขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้แบรนด์เรามาถึงจุดนี้ทาง 7 Street อ่ะแล้วตัวผมเองก็สัญญาว่าจะพัฒนาแบรนด์พัฒนาคุณภาพแล้วก็เพิ่มสินค้าให้มากขึ้นเรื่อยๆให้ตรงใจให้ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าให้มากขึ้นเรื่อยๆยังไงถ้ามีใครสนใจที่จะนำแบรนด์ 7 Street เนี่ยเข้าไปขายสนใจเปิดร้านเสื้อผ้ามีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยก็ติดต่อมาได้ทาง 7 Street ได้เลยครับตามที่อยู่ข้างล่างได้เลย